ถูก delete ตัดทิ้งโดยอัตโนมัติ ถึงเข้าใจไหมที่หลายๆคนทำมาอันนี้คือเงื่อนไขของมันแต่ละปัจจัยต้องแยกอิสระจากกัน แต่ตัวปัจจัยนี้กับตัวนี้ต้องสัมพันธ์กันนี่คือหลักการของมัน แล้วมันก็ล็อกไปเป็นแบบนี้เลยว่าหนึ่งหนึ่งศึกษาเรื่องนี้สองศึกษาตรงนี้ก็เหมือนกับไอ้ตรงนี้ก็จะศึกษาภาพ A ทั่วไป ว่าเขาเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงแล้วก็ดูว่าตัวนี้มันส่งผลยังไงมันจะออกมาเลยว่าเออมันมาจากความเครียด ก็จบ มันไม่เปรียบเทียบแล้วมันเปรียบเทียบไม่ได้ นี่คือรูปหนึ่ง แต่ถ้าเธอเปลี่ยนใหม่ ถ้าเธออยากเปรียบเทียบตรงนี้ก็คือสาเหตุของของของภาวะซึมเศร้าสาเหตุ เธอไปถามเขาเลยดีไซน์ว่าเขามีเหตุอะไรบ้างคล้ายๆเหมือนไปถามประเด็นแต่ละประเด็นมันก็จะเหมือนกับ survey นึกออกไหมคะแต่แทนที่เราจะไปถามเรื่องการบริหารงานวิชาการของผู้บริหารไม่มันกลายเป็นว่าเหตุที่ทำให้เขาซึมเศร้า ทีนี้ถ้าเธอคิดว่าเหตุที่ทำให้เขาซึมเศร้าเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเรียนคุณภาพการศึกษา ทีนี้ เวลาทำเรื่องนี้ก็ระวังอีกนิดนึงมันเกี่ยวกับการบริหารตรงไหน เออถ้าครูซึมเศร้ายังพอว่าจะไปถามนักเรียนอ่ะ แล้วมันเกี่ยวกับบริหารตรงไหน
ก็มันอยู่ในงานกิจการนักเรียน
อ่าถ้าอยู่ในการกิจการนักเรียนเวลาเวลาเวลาเราเขียนเนี่ยความเป็นมาของมันเธอต้องไปเน้นตรงนั้นแล้วก็เน้นว่าถ้าเด็กซึมเศร้าแล้วมันก็จะมีผลต่อการเรียนเขาอย่างไรและคุณภาพมันต้องไปโยงคุณภาพแล้วบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารเนี่ยต้องทำอะไรบ้างมันต้องชี้ให้ชัดไงแต่ถ้าดูแต่ชื่อเรื่องนะมันมันมันไม่ใช่เชิงบริหาร
การบริหารการ
นึกออกไหมคะ ฟังเข้าใจไหมที่พูดอย่างนี้
เข้าใจครับ
ไม่ใช่ว่านึกอยากจะฉันจะทำอะไรฉันทำมันต้องไปโยงศาสตร์ที่เรารับปริญญา ทีนี้ถ้าถ้าฉันใช้คำว่าสาเหตุ สาเหตุการซึมเศร้าตรงนี้ปุ๊บก็หมายความว่าเราก็ไปสำรวจว่าเขาเขามีเหตุอะไร แล้วคราวนี้ก็เปรียบเทียบได้แล้วว่าเหตุเหล่านี้ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกันไหมมันก็จะดีไซน์ไปอีกรูปหนึ่งแล้วมันไม่ใช่ตัวปัจจัยที่ส่งผลแล้วนะแล้วจะทำอะไรก็ไปคิดต่อ
อาจารย์ครับคือถ้าผมใช้ว่าปัจจัยที่ส่งผลนั้นต้องหาความสัมพันธ์ที่อาจารย์บอก
ใช่รูปแบบมันดีไซน์แบบนั้นเลย เพราะเธอเพราะเธอกำลังบอกจะหาเหตุไงหาหาว่าปัจจัยอะไรที่มันทำให้เกิดตัวนี้ เพราะเธอเป็นคนกำหนดเองไง นึกออกไหม แต่ถ้าถ้าเปลี่ยนใหม่ว่าเออสาเหตุของการซึมเศร้าตรงนี้เธอก็ต้องไปดูไปค้นไปศึกษาว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันจะเกิดมาจาก เหตุอะไรบ้างแล้วเธอก็เอาเหตุตัวเนี้ยมาตั้งเป็นข้อคำถามว่าเอ๊ะเธอมีเหตุเหล่านี้ไหม นึกออกไหมคะ แล้วเหตุเหล่านี้ไหมแล้วเธอก็ดูว่าเออเด็กผู้หญิงผู้ชายมันต่างกันไหม
ผมผมคิดเหมือนอาจารย์ครับแต่ว่าผมตั้งชื่อไม่ถูกที่จริงผมให้อาจารย์ช่วยตั้งชื่อให้ได้ครับ ผมเกรงใจอาจารย์ครับก็เลยเอามาให้ให้อาจารย์
แล้วเราอธิบายอย่างนี้เข้าใจไหมทุกคนอันนี้ฉันพูดมันเป็นสากลนะนะแล้วพวกเราก็ไปดูแล้วกันแล้วถ้าเราไม่แม่นเรื่อง relation ไม่แม่นเรื่องความสัมพันธ์อย่าทำเพราะทำแล้วเธอก็จะเจอปัญหาแล้วมันก็ไม่จบสักทีขนาดนี้จะสิ้นเดือนแล้วบางคนก็ยังหาเรื่องไม่ได้อยู่นี่
ใส่ใต้ ไม่
อันตรายนะ
ไม่สาม
อ่ะคราวนี้อีกอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ของบัญชาตอนแรกก็ทำเรื่องความพร้อม ความพร้อม
เอาละครับถูก
คือวัดยังไงคือวัดยังไงปกติเนี่ยตอนนั้นน่ะมันมีอยู่คนหนึ่งเขาทำเรื่องของศูนย์ปฐมวัย แล้วก็อยากดูเรื่องความพร้อมเราทำได้นะแต่คือต้องมีเกณฑ์เพราะว่าเขาบอกว่าการจะตั้งศูนย์ปฐมวัยเนี่ยต้องมีเกณฑ์แบบนี้แบบนี้แล้วเขาก็ไปดูว่า เขาจะไปไปสำรวจอย่างนี้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมแต่เขาไม่ได้วัดว่า พร้อมมากพร้อมน้อยเธอเข้าใจไหม เขาจะไปถามว่าโรงเรียนเอ่อไอ้ศูนย์เด็กเนี่ยมีห้องเป็นสัดส่วนไหมเขาถามมีไม่มีมีสิ่งเหล่านี้ไหมแล้วเขาเอาสิ่งเหล่านี้มาเทียบกับเกณฑ์ถ้ามีก็ให้แต้มไม่มีก็ให้ศูนย์เนี้ยแล้วเขาก็มารวมสรุปกันแล้วว่าเขามีแบบเออ เขาเรียกว่าพร้อมหรือไม่พร้อมสรุปสุดท้าย แต่ไม่ใช่ตัววัด นึกออกไหมคะถ้าอยากทำอย่างนั้นโอเคเลย คือต้องดีไซน์แบบนั้นนะแต่ไม่ใช่เป็น rating scale แล้วทีนี้ถ้าเราจั่วหัวความพร้อมข้างหน้าวัตถุประสงค์มันก็ต้องเป็นศึกษาความพร้อมไม่ใช่ศึกษาการเตรียมความพร้อมถ้าแบบนี้มันก็จะผิดฉากไปอีกกันนึกออกไหม แล้วเนื้อหาเนื้อหาระวังอยู่นิดนึง อันนี้เขาเขาพูดถึงการความพร้อมในการดำเนินการประกันคุณภาพ การประกันคุณภาพการศึกษามันออกมาเป็นสามด้านคือควบคุมตรวจสอบถามว่าตรงนี้ระวังนิดนึงมันโบราณหรือยังมันใช้ได้ไหมไปดูให้ดีนะถ้าเกิดดำเนินการประกันคุณภาพฉันก็ไม่รู้
เกาหลีเกาหลี เรียนน้องก็ไป
คือพวกเราต้องไปศึกษาให้รู้จริงอ่ะถ้าไม่รู้จริงก็ ทีนี้
ขอละ
บัญชาก็บอกว่ายังไม่ทันยังไม่ทันเห็นเห็นของฉันนะเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นประสิทธิภาพ อ่านี่เปลี่ยนใหม่แล้ว
รอบสามครับ แก้ไขรอบที่สาม
อันนี้ก็ก็ไปทำเป็นการปฏิบัติงานการการปฏิบัติงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ของสังกัดมัธยมความหมายก็คือตอนนี้ตอนนี้เขามีกำหนดอยู่ในเล่มอันใหม่แล้วบังคับเลยว่าโรงเรียนต้องทำตามกฎกระทรวงห้าสาม ทีนี้มันก็จะมีหลายงานคือก็ต้องไปนั่นก็คือศึกษาระดับการปฏิบัติงานเปรียบเทียบอ่า ลองอ่านลองอ่านประโยคที่สองเออวัตถุประสงค์ข้อสองแล้ว
เปรียบเทียบระดับ
ภายใน
ขนาดของ
จำแนกตามขนาดของโรงเรียน เวลาเราศึกษาระดับอันนี้ก็เดาเลยพอเป็นอย่างนี้ศึกษาระดับ ไอ้ตรงที่เครื่องมือมันจะออกมาเป็นระดับมากที่สุดจนถึงน้อยใช่ไหม
ห้า
แล้วเวลาเธอเปรียบเทียบทำไมเปรียบเทียบต้องมีระดับด้วย
เปรียบเทียบ
การปฏิบัติงาน
เปรียบเทียบการ เทียบ
ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ได้เอาตัวระดับมาเปรียบถูกไหม เข้าใจไหมความหมายตรงนี้ก็คือถ้าเราศึกษาระดับเวลาเราได้ค่าออกมาเราก็จะบอกว่านี่นี่ระดับแล้วมันก็จะออกมามากน้อยถูกไหมก็คือเขาทำมากทำน้อยถ้าเธอไปเปรียบเทียบระดับเธอเอาไอ้ตัวระดับเนี่ยไปเปรียบเทียบกัน
อ๋อ
นี่คือความหมายแต่เวลาเราใช้
ไม่
t-test F-test เธอต้องไปแปลงเป็นระดับก่อนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงต้องไม่มีไง ที่ไปที่มาของมันน่ะ แต่ถ้าเธอใช้กลุ่มประชากรไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง เวลาเธอเปรียบเทียบได้เธอต้องเปรียบเทียบระดับเพราะเธอเอาค่า x bar เอาค่า mu มาเปรียบไม่ได้เธอต้องแปลงมันก่อนแล้วเป็นสองก้อนคือระดับของกลุ่มนี้ระดับของกลุ่มนี้แล้ว